เฮ้ยแล้วเบอร์เหี้ยอะไรโทรมาเนี่ย
แม็กเกไม่
เหลืออีก10วินาที
6018เอ้ยมาเลเซียมึงมาจากไหนเนี่ยมาเลเซีย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาเลเซียโซมาเฉยเลยกูโทรลองรับดิ ฮัลโหลครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ฟังนะ แฟนกับผมเขารับโทรศัพท์ได้ไหม แต่ผมอยากจะรู้ว่าคุณโทรหาเธอทำไม
ใครครับ
และคุณจะช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าคุณเป็นใคร
ไม่แล้วพี่เป็นใคร
ผมกำลังใช้โทรศัพท์มือถือของเธอโทรกลับไปยังหมายเลขที่เธอรับสายและคุณเป็นคนรับโทรศัพท์
ก็ผม ก็กูไม่ได้โทรแล้วมันจะแล้วก็ผมไม่ได้โทรหาใครเลยแล้วมันจะแล้วผมจะโทรไปเบอร์นี้ได้ไง
หรือคุณจะบอกว่าไม่ใช่คุณช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมทำไมคุณถึงโทรหาเธอ
ไม่ใครอ่ะเป็นใครกันแน่เป็นใครอ่ะครับเป็นใครอ่ะ
ฟังนะ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผมจริงๆ
อ่ะ อืม
และผมต้องการอยากจะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่
แล้วกูจะ
นานเท่าไหร่แล้ว
You are on the red team.
คบกับใครคบกับใคร คบกับใครครับ
เอาล่ะคุณรู้ไหมผมไม่ท่านนอก คุณต้องรู้ว่าหน่อยกับที่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกิดด้วย
ใครล่ะ
สัญญาเน็ตปกติ
ใครอ่ะใครอ่ะ
อยากให้คุณรู้ไว้ว่า
สัญญาเน็ตปกติ
ถ้าหากคุณยังอยากจะจีบเธออยู่
โจมตี
คุณก็ต้องแบ่งปันเธอให้กับคนอื่นด้วย
มันเป็นใครล่ะครับ เนี่ยแล้วสมมติถ้า
ถ้าคุณยังจีบเธออยู่
ก็คือพี่
คุณจะเป็นผู้ชายที่เพื่อนเอ้ย
ไม่ ก็พี่ ไม่ก็พี่บอกว่าผมโทรไปเนี่ยแล้วคนที่รับอ่ะชื่ออะไรครับ
夢のない人生なんて、
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
まるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
ไอ้สัตว์ วางไปแล้ว
You have been defeated.
มันมาอีกแล้วอ่ะมันโทรมาอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
ไฟเงียบก่อนไหม
Dragon has been defeated.
ฮัลโหล
An ally has been defeated.
สวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
ได้ยิน
Enemy double kill.
えどうして
ได้
สวัสดีค่ะดิฉัน
อ่ะ
アンコールがないの？
ชื่อไก่นะคะ
ไก่ไหนครับผม
เพื่อนร่วมงานของฉันให้เบอร์ติดต่อของคุณมาค่ะ
An enemy has been defeated.
คุณคงไม่ทราบว่าดิฉันเป็นใครใช่ไหมคะ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
แล้วไก่ไหนครับ ไก่ไหนไก่ไหน
อ๋อเรายังไม่เคยคุยกันมาก่อนค่ะแต่ว่าคือฉันเห็นคุณที่ที่ทำงานแล้วก็คุณทำให้ฉันต้อง
私だけのコンサートを開けるのは難しいな。
คือฉันต้องมองคุณนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่บอกว่าอะไรนะมองผมที่ทำงาน
Enemy ultimate.
ฉันหวังว่าการโทรคุยกันครั้งนี้จะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเนาะ
ไม่คือจัดใจครับผมแค่งงเฉยๆว่าพี่จะดูพี่จะเห็นผมที่ทำงานได้ไง พี่ทำงานที่ไหนฮะ
คือฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูแบบแปลกแต่ว่าคือจริงๆนะฉันรู้สึกว่าเราบทที่เก่งแล้วก็น่าสนใจจริงๆ
Enemy ultimate.
ผมเก่งเรื่องอะไรเหรอครับ
Shut down.
ถ้าพี่แบบว่าแอบมองผมอะ
คือถ้าไม่มีปัญหาอะไรเราจะคุยกันแบบ
You have been defeated.
ป้อมเลน
Shut
ไปสัก
มังกรของ
down.
ครู่หนึ่ง
เราถูกโจมตี
ได้ไหมคะ
ไม่ผมอยากรู้ว่าพี่มองผมอะแล้วพี่เห็นอะไรผมเก่งอะไรผมอยากรู้เฉย
ขอโทษด้วย
คือฉันแน่ใจว่าถ้าคุณเห็นรูปโปรไฟล์ฉันหรือว่าถ้าคุณถามถึงฉันที่ทำงานเนี่ย
えショータイム。
จะรู้สึกชอบคือถ้าทีนี้คุณว่างเรานัดกันไปดื่มกาแฟกันไหมคะ
An ally has
ไม่แล้ว
ป้อม
been
พี่ทำงานที่ไหน
เลนกลางของเรา
defeated.
ครับ
ถูกโจมตี
あたしの歌に惑わされたの
พี่ทำงานที่ไหนครับ
ค่ะคือฉันลืมถามไปว่าคุณยังโสดอยู่ใช่ไหม
かしら？
ถ้าผมโสดอยู่ครับผมแต่ผมอยากรู้ว่าที่ทำงานที่พี่บอกอะที่ทำงานที่ไหน
夢のない人生なんて、
โอเค
まるで陸に上がった魚みたいなもんよ。
ก็ตอนนี้คุณก็มีเบอร์ของฉันแล้วเนาะ
ไม่ไม่ไม่
An enemy has been defeated.
ไม่ว่า
ความฉันบ้างนะคะถ้าคุณว่าง
ไม่แล้ว
ตกลงไหม
An ally has been defeated.
ไม่ผมไม่ได้ว่างแต่ผมอยากรู้เฉยๆว่าคุณมามองผมที่ทำงานได้ไงผมงงอย่างเงี้ยแหละ
オーケー。
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
みんな、私のリズ
มันวางไปอีกแล้วว่าแม่งปั่นกูมาดิเยี่ยมปั่นกูกูปั่น
โจมตี
มึงไงสัตว์มาดิ
You have been defeated.
กำลังให้ตานี้ทุกคนแบกด้วยนะเยี่ยแม่งกูเจอคอลเซ็นเตอร์มาป่วนไอสัตว์ไอ้ก่อน เอาแม่งหนักๆเลยไอ้เหี้ย
สมาธิเสียทีนี้
คนส้นตีนเนี่ยก่อนนะก่อนไอสัตว์เมื่อกี้แม่งเอาผู้ชายโทรมาแม่งเอาผู้หญิงโทรมาอีกเดี๋ยวคอยดูกูดับแล้วเดี๋ยวรอแม่งโทรมาอีก
ระวังมันอัดเสียงนะผมบอกไว้ก่อนนะ
นะ
えどうして
มันอัดเสียง
ว่ามัน
アンコールがないの？
ไปทำอะไรได้กูไม่ได้บอกข้อมูลอะไรไปเลย
อัดเสียงไว้นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันจะไม่มันอัดเสียงไปแล้วมันอัดเสียงไปมันจะเอาไปทำอะไรได้ อะ
Your tower has been
ไอ้เหี้ยอัดเสียงมันก็อัดเสียง
มันอัดเสียงมันเอาไป
destroyed. An ally has been
มันเอาไปเปาะ
ต้องการกำลังเสริม
defeated.
มันเอาไปเปาะ
ต้องการกำลังเสริม
Defeated.
มันเอาไปปลอมแปลงได้อะ
เออเดี๋ยวบอกแต่เดี๋ยวเงียบๆฮัลโหลครับ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับพี่
アイドルのプレッシャーってものを感じ
สวัสดี
ต้องการ
ครับ
ค่ะ
กำลังเสริม
ครับ
คือว่าฉันโทรหาคุณเพราะว่าฉันเห็น
Your tower has been destroyed.
กระดาษ โน้ตที่กระจกรถของฉันนะคะที่คุณเขียนว่าคุณชนรถของฉันนะคะ
ฮะผมไม่เขียนกระดาษชนรถชนไอ้ยผมใช้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แผลใหญ่ไหมครับผม
แล้วรถของคุณมีประกันใช่ไหมคะ
あたし
เอ้ยผมใช้มอไซค์ผมมีประกันได้ไงผมรถผมไม่มีมอไซค์เอ้ยผมใช้มอไซค์ครับ
You have defeated an enemy.
เดี๋ยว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 ก่อนนะคะสรุปคือ
Enemy ultimate.
ฉันเห็นกระดาษโน้ตที่มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์
Enemy double kill.
อืม
เนี้ยค่ะที่ฉันโทรหา
อืม
Enemy triple
ครับผม
แล้วก็มี
kill.
ป้อมเลนกลางของ
เลขทะเบียนรถ
Shut
เราถูก
ที่ขับชน
down.
โจมตี
รถของฉันด้วย แต่นี่คุณ
Your team has destroyed a tower.
กำลังปฏิเสธว่าคุณไม่ได้ทำเหรอ
Your tower has been destroyed.
อ่าทะเบียนอะไรครับผมขอทะเบียนหน่อย
An ally has been defeated.
ขอในกระดาษอ่ะขอ
คือคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่ก็บอกมาดิก็บอกมาดิก็
Double kill.
え
บอกมาดิครับว่าก็เห็นก็พี่บอกว่า
どうしてアンコールがないの？
ผมอ่ะ
คืออย่างนี้ไม่ได้อะค่ะเอางี้ฉันจะโทรหาบริษัทประกันแล้วก็แจ้งความกับเลขทะเบียนรถของคุณไว้
เขียน ในใบ อืม ทะเบียนอะไรทะเบียนอะไรครับ ทะเบียนอะไรทะเบียนอะไรครับผมที่ในกระดาษอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไว้คุณไปอธิบายให้บริษัทประกันของคุณฟังดีกว่านะคะ
ドミソミ
ไม่ก็พี่
声が
ตอนนี้คุณอยากพูดอะไรคุณพูดเลยเอาที่สบายใจเลย
บอกว่า ก็พี่บอกว่าเนี่ยมีเลขทะเบียนผมที่กระดาษก็ทะเบียนอะไรพี่ก็บอกค่ะดิผมพี่ก็แค่พูด
みんな期待には背けないわ。
ก็ดีนะเอาไว้รอดูว่าบริษัทประกันของคุณอะจะจ่ายค่าซ่อมรถให้ฉันหรือเปล่า
อ่าอ่า
แหม สงสัยดวงจะได้ออกรถใหม่ซะแล้ว
อ่าก็อยากโดนยึดเหมือนกันครับผมอยากโดนยึดเหมือนกัน ผมอยากรู้เฉยๆว่าทะเบียนอะไรใช่ครับ
ขอบคุณนะ
ครับครับ
ด้วย
アクション。
สูญสลาย
Bloodbath!
ตลกดีว่ะ
An enemy has been
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ไอ้เหี้ย
defeated.
โจมตี
คุณคุยกับใครพวกคอลเซ็นเตอร์มันกวนส้นตีนพวกกวนส้นตีนมันกลับเฮ้ยตานี้โทษทีตานี้โทษทีทุกคนอีกแล้วยันเอ็นโทษทีนะโทษทีนะดูตานี้โทษทีนะ ครับผม
ฮัลโหล
ครับพี่
You have been
ครับ
สวัสดีค่ะ
defeated.
อืม
ดิฉันชื่อแนนนะคะดิฉันโทรมาจากฝ่ายรักษาความปลอดภัยของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของคุณนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราตรวจพบกิจกรรมน่าสงสัยบนโซเชียลมีเดียของคุณ
Shut down!
คุณพอจะมีเวลาสักครู่ไหมคะ
อืม ก็ไม่
An ally has been
สงสัยเรื่องอะไรเหรอครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
defeated. Enemy double kill!
หืม
Your tower has been destroyed.
ขอบคุณค่ะ คือว่าจากระบบติดตามอินเทอร์เน็ตของเราอะนะคะ เราพบว่าคุณ
อืม
私のリズムについてきて。
ล็อกอินเข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กของคนอื่นนะคะ
え？
คุณเจตนาทำหรือเปล่าคะ
どうしてアンコールがないの？
เอ้ยผมไป login อะไรล่ะครับ
Your tower has been destroyed. An
หืม
ขอโทษด้วย
ผมไป login อะไรเอ่ย
ally has been defeated.
คือดิฉันต้องรบกวนแจ้งนะคะว่าการกระทำแบบนี้ตามกฎหมาย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ถือว่าเป็นการปลอมตัวค่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราเลยจำเป็นต้องรายงาน ให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงทราบนะคะ
You have been defeated.
อืม
คุณมีอะไรจะแจ้งไหม คะ
You have
ไม่แล้วผมไอ้ที่มันขึ้นนะครับผมมันเน็ตอะไรอะครับไอ้ของอะไรเอ่ย
enemy. An enemy has been defeated.
โอเคค่ะ แต่ว่า
เอ้า
An enemy has been defeated.
เพื่อเป็นการป้องกันเราจำเป็นต้องเขียนรายงานไปที่ Facebook Google Instagram Twitter นะคะ
Your tower has been destroyed.
ครับผม
แล้วก็พวกเขาคงจะต้องปิดช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณทั้งหมดก่อนที่ทุกอย่างจะได้รับการชี้แจงอะค่ะ
อืม
คุณโอเคไหมคะ
แล้วปิด ช่องไหนอะครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
え？どうしてアンコールがないの？
คอมพิวเตอร์ที่เราพบกิจกรรมน่าสงสัยเนี่ยอยู่ที่เชียงดาว
オーケー。
นี่เป็นที่อยู่ของคุณใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผม ใช่ใช่ใช่
อ้าว อุ้ยขอโทษด้วยค่ะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเชียงดาว งั้นคุณก็โดนเพื่อนแกล้งซะแล้วล่ะ
アイドルのプレッシャーってものを感じてみたい。
ก็ถูกแล้วนี่พี่
เป็นไงคะ ชอบไหมคะ
ไม่ก็ถูกแล้วนี่ก็อยู่เชียงดาวก็ถูกแล้ว
An ally has been defeated.
みんなの 期 待には背けないわ。
ถูกแล้วถูกแล้ว
Enemy double kill has been defeated.
みんなの期待には背けないわ。
Enemy triple kill.
ก็ถูกแล้วนี่ครับ
また、練習しなきゃ。
เฮ้ยตานี้ขอโทษตานี้ขอโทษทุกคนตานี้ขอโทษจริงตานี้ขอโทษจริงที่กูโดนปัดขอโทษ
An ally has been
อะไรวะนะ
ตานี้กูขอโทษตานี้ขอโทษจริง
defeated.
เหี้ยแม่งกดต้นตีนกูขอโทษขอโทษขอโทษตานี้ขอโทษ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ตานี้ขอโทษขอโทษเฮ้ยขอโทษขอโทษจริงขอโทษจริง แม่งกดต้นตีนกูแล้วแม่งโทรมามึงดูแม่งโทรแม่งเธอแม่งโทรมาเลยมึงดูแม่งโทรมาทุกคน
ไอ้แก ไอ้แกดาวเขาเลยเลย
โทษทีโทษทีตานี้ครับตอนนี้ขอโทษขอโทษจริงๆลุงดูมันโทรมาเลย
え？
ไอ้สัตว์
どうしてアンコールがないの？
ดูมาเลย
มองไม่เห็นเลยเลย
เห็นได้นะ ไอ้สัตว์โทรมาจากไอ้โทรมาจากมาเลเซีย
ตัวที่แจก
มันจะแฮ็กอะไรกูได้ไอ้เหี้ยมันยังไม่รู้ชื่อกูเลยไอ้เหี้ยมันรู้แค่เบอร์เหี้ยเบอร์ใครๆก็รู้ ไอ้สัตว์กูพูดแม่งบอกอะไรนะคุณอยู่เชียงไม่ทราบว่าคุณอยู่เชียงดาวใช่ไหมครับกูแกล้งพูดไปเว้ยเพราะถ้าสมมติมันบอกว่าไม่ใช่ปุ๊บเดี๋ยวมันจะถามเราต่อเว้ยว่าเอ้ยที่อยู่ที่ไหน มึงเข้าใจปะ กูก็เลยมันบอกเราผิดปุ๊บมึงก็บอกไปเลยใช่เออใช่ครับผมกูแม่งพูดเลยวิวิขอโทษค่ะคุณโดนเพื่อนแกล้งโอ้ยควาย เหี้ยกะโหลเยี่ยมโทรไม่ดีสัตว์ ไอ้ตอนนี้ขอโทษตอนนี้ขอโทษไอ้กดแก้ดาวดิโทษทีโทษที เมื่อตอนนี้กูโดนปวดเนี่ยขอโทษขอโทษ
いっぱい満たしてあげ
ตอนนี้ขอโทษตอนนี้ขอโทษ
る。